ตรงนี้ก็อาหารเหนือสวัสดีครับแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
<laughs> มีซุปซุปขนุน แล้วก็
ตำมะถั่วมะเขือ
อะไรนะ
ซุปมะถั่วมะเขือ
ซุปถั่วมะเขือ แล้วก็ลาบ
ลาบสุก
แล้วก็ลาบดิบ
ลาบดิบ
เอ่อแล้วก็
น้ำพริกอ่อง
น้ำพริกบ้างครับ
อันนี้ขนมไส้ไส้เป็นไส้มะพร้าวค่ะใช่ใช่ใช่
ไส้มะพร้าวนะครับ แล้วก็ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัดมีไส้กล้วยไส้เผือกแล้วก็ไส้ถั่วเหลืองค่ะ
โอเค
ใช่แล้วก็มีขนมต้ม
แล้วตอนนี้ ขนมต้ม
ใช่แล้วก็สังขยาฟักทองค่ะ
สังขยาฟักทองนะครับ
ใช่
ขายต้มซุป
ซุปมันฝรั่ง
ต้มซุปมันฝรั่งนะครับ
ซุปมันใส่กระดูกหมู
โอ้โห น่ากินมาก แล้วก็
แกงเลียง
แกงเลียงนะครับ
อาหารขึ้นชื่อของร้านแกงเลียง
อ๋อ อาหารขึ้นชื่อนะครับ แกงเลียงนะครับลูกค้าสั่งได้ครับ
แกงเลียง
ลูกค้ามาแล้วก็โรงเรียน หวานล่อนด้วยนะครับ หกสิบบาท มาใหม่ๆเลยนะครับนี่เพิ่งเลียงแล้วก็มีมะม่วงนะครับ สวัสดีครับผมพงษ์ลูกชิ้นปลา Channel สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีตอนบ่ายสี่โมงเย็นนะครับ ตอนเย็นๆ อากาศร้อนมากเลยครับวันนี้ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดครบวงจรนะครับ ถนนรังสิตนครนายกนะครับ ปากซอยรังสิตนครนายก ห้าสิบหก ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญญะ จังหวัดปทุมธานีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเดินดูกับข้าวของกินที่มาขายในตลาดนะครับ สวัสดีครับพี่การ
สวัสดีค่ะ
กำลังจะเดินออกหา ดูกับข้าวในตลาดก่อนนะครับ ช่วงนี้ลูกค้า อะไรนะครับ เริ่มหากับข้าวนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ลูกค้ายังมาไม่เยอะนะครับ ก็จะเดินถ่ายได้นะครับ เดี๋ยวลูกค้ามาเยอะๆจะไปเกะกะลูกค้านะครับ นี่ครับตลาดเรา ก็มีประมาณเกือบเป็นร้อยล้านนะครับร้อยล้านค้านะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดู ในตลาดแล้วครับ อันนี้ก็เป็นหน้าบรรยากาศตลาดตอนนี้นะครับ รังสิตนครนายก ห้าสิบหก ปากซอยนะครับ อากาศร้อนมากครับ สี่โมงเย็น ตรงนู้นก็จะเป็นชาไข่มุกน้องแม็กนะครับ ร้อนมากร้อนมากครับ วันนี้จะพาไปซอยที่สามครับ ร้านพี่เก๋ ร้านพี่เก๋เปิดวันนี้นะครับ หลังจากหยุดยาวไปหลายวัน คอฟฟี่นะครับ คอฟฟี่ น้ำปั้นน้ำเป็นตังนะครับ แล้วก็ สเต็กบ้านเก๋นะครับ มีสเต็กไก่ สเต็กหมู สวัสดีครับพ่อค้า ร้อนๆเลยนะครับ ใครมาสั่งได้โทรสั่งได้นะครับ อยู่หน้าตลาดนะครับ แต่ตอนนี้ขอไปอยู่ในตลาดก่อนร้อนมากครับ เสียงกาแฟครับ ชากาแฟนมสดผลไม้ปั่นสวัสดีครับพี่เก๋
สวัสดีค่ะ
ลูกค้าสั่งได้นะครับ ผ่านไลน์แมนได้ ขายทุกวันนะครับหยุดวันพุธวันเดียว ร้อนแค่ไหนแม่ค้าก็รอครับ ก็จะมี ไข่มุกฟรี นะครับมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ
ค่ะมามาเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะมีไข่มุก
วันเสาร์อาทิตย์มีชาอ่ามีมีไข่มุกฟรีนะครับเสาร์อาทิตย์ มาเลยครับมาขาย หยุดวันพุธวันเดียวครับข้างหลังก็เป็นพี่น้ำค้างสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่น้ำค้างขนมไทยนะครับ โทรสั่งได้นะครับ มี ขนม
ขนมใส่ไส้ค่ะ
ขนมใส่ไส้นะครับ มาทุกวันจำไม่ได้สักวันเลย เอา <laughs> จำไม่มีไส้มีไส้อะไรบ้างครับ
จำไม่ได้ อันนี้ขนมใส่ไส้เป็นไส้มะพร้าวค่ะใช่ใช่ใช่
ไส้มะพร้าวนะครับ แล้วก็ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัดมีไส้กล้วยไส้เผือกแล้วก็ไส้ถั่วเหลืองค่ะ
โอเค
ใช่แล้วก็มีขนมต้ม
แล้ววันนี้ ขนมต้ม
ใช่แล้วก็สังขยาฟักทองค่ะ
สังขยาฟักทองนะครับ
ใช่
ขายทุกวันหน้าตลาดซอยที่สามนะครับ มาอุดหนุนได้ร้านพี่น้ำค้างขนมไทยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นผลไม้ครับ ผลไม้สดร้านน้องนิกแม่น้องนิกนะครับกำลังเรียงขึ้นมาเลยครับส้มหวานๆภูเรือ ร้อนๆเลยครับ ไม่ใช่ร้อนนะครับพ่อค้านี่แหละร้อน <laughs> ไม่ใช่ผลไม้ร้อนนะครับ สวัสดีครับพี่นางครับ หมดแล้วหมดเลยครับ
ลูกค้านะครับ
<laughs> ลูกค้ายัง วันนี้มี
ต้มซุป
ต้มซุป
ซุปมันฝรั่ง
ต้มซุปมันฝรั่งนะครับ
ซุปมันใส่กระดูกหมู
โอ้โหน่ากินมาก แล้วก็
แกงเลียง
แกงเลียงนะครับ
อาหารขึ้นชื่อของร้านแกงเลียง
อ๋ออาหารขึ้นชื่อนะครับแกงเลียงนะครับลูกค้าสั่งได้ครับลูกค้ามาแล้ว
แกงเลียง แกงพง
ก็มี
นี่แกงฟักทองไก่
แกงฟักทองไข่
กุ้งวุ้นเส้นยำหมูยอ
ผัดวุ้นเส้นกุ้งนะครับแล้วก็ยำหมูยอครับ ผัดขิง
ผัดขิงไก่ค่ะ
ผัดขิงใส่ไก่ครับแล้วก็
เป็นเนื้อสะโพกไก่ไม่มีกระดูกนะคะ เป็นเนื้อสะโพกล้วนๆเลย
เป็นเนื้อสะโพกไก่ไม่มีกระดูกนะครับ
จ้ะปลาดุก
แล้วก็
ปลาดุกสดผัดชา
ปลาดุกสดผัดชานะครับ
ชิ้นโตๆ
ชิ้นใหญ่ๆเลยครับสี่สิบบาทนะครับ ร้านพี่นางยำแหนมนี่ ต้องมาที่นี่ก็คือยำแหนมครับ
เอออย่าลืมนะหมดแล้วหมดเลยนะ
หมดแล้วหมดเลยนะครับ
ครับลูกค้าซื้อนะหมดก่อนนะครับ
<laughs> ลูกค้าซื้อหมดแล้วหมดเลยนะครับ นี่ยำให้สดๆเลยนะครับ ร้านพี่นางยำแหนมข้าวแกงด้วยมียำแหนมด้วยนะครับมาอุดหนุนได้นะครับขายทุกวันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านคุณแม่นะครับสวัสดีครับคุณแม่
ครับลูกเงาะสวยๆเลยลูกนะ
นี่เงาะสวยๆเงาะโรงเรียน หวานร่อนด้วยนะครับ หกสิบบาท มาใหม่ๆเลยนะครับนี่เพิ่งเรียงแล้วก็มีมะม่วงนะครับ
มะม่วงน้ำดอกไม้ดำเนิน
มะม่วงน้ำดอกไม้ดำเนินนะครับ
หวานเจี๊ยบเลยเนี่ย
หวานเจี๊ยบเลยนะครับขายทุกวันนะครับอยู่ซอยที่สามตรงหน้าตลาดเดินเข้ามาเลยครับ ได้กินผลไม้สดๆทุกวันครับ นี่แอปเปิลก็มี
ลูกใหญ่ๆ
ครับแอปเปิลฟูจิลูกใหญ่ๆนะครับหวานกรอบแล้วก็กาล่านิวซีแลนด์นะครับ ลูกละสิบบาทนะครับแล้วก็มี อากาศร้อนๆต้องนี่เลยครับน้ำสมุนไพรนะครับน้ำกิ๊กฮวยครับใบเตยน้ำกระเจี๊ยบน้ำมะตูมน้ำผึ้งมะนาวนะครับ อันนี้คือเป็น เป็นเกล็ดหิมะเลยนะครับข้างใน หวานชื่นใจครับอร่อยครับ เดี๋ยวเราไปข้างหลังครับข้างหลังร้านนี้ก็ผ่านไม่ได้ครับ ต้มยำทำเงินนะครับ ทำเงินนะครับ น้ำข้นน้ำใสรวมมิตรทะเล มีทั้งปลานะครับ ทุกอย่างผลิตเองหมดนะครับแม่ค้าทั้งกุ้งก็เลี้ยงเองปลาก็เลี้ยงเอง ไก่เลี้ยงเองนะครับพริกก็ปลูกเองผักปลูกเองหมดเลยครับ มีอย่างเดียวครับน้ำไม่ได้ผลิตเอง แม่ค้ากำลังกินว่าไงปามี่ขำนะ <laughs> นี่ครับหกสิบบาทนะครับ จะเอาข้นไม่ข้นก็บอกแม่ค้าได้ข้นน้อยข้นมาก ใสมากใสน้อยก็สั่งแม่ค้าได้ แต่ต้องมาเย็นๆอร่อยมากครับ รับประกันเลยครับเย็นยิ่งอร่อย
อร่อยกว่าต้มยำก็แม่ค้าละค่ะ
เออใช่ <laughs> อร่อยกว่าต้มยำก็แม่ค้า ตรงนี้ก็อาหารเหนือสวัสดีครับแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
<laughs> มีซุปซุปขนุน แล้วก็
ตำมะถั่วมะเขือ
อะไรนะ
ส้มมะถั่วมะเขือ
ซุปถั่วมะเขือ แล้วก็ลาบ
ลาบสุก
แล้วก็ลาบดิบ
ลาบดิบ
เอ่อแล้วก็
น้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่องนะครับ
แกงฮังเล
แกงอะไรนะ
แกงฮังเล
แกงแกงฮังเล
ฮังเล
แล้วก็
แกงขนุน
แกงขนุนนะครับ
แกงผักกาด
แกงผักกาดนะครับ แล้วก็นี่ครับ ไส้อั่วขาดไม่ได้ตรงที่นี่เลย อาหารเหนือครับร้านน้องแฮมเหมือนเดิมนะครับแต่ตอนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนน้องแฮมเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนน้องแฮม อันนี้ก็เป็นหมก
หมกสมอง
หมกสมองหมูนะครับแล้วก็แคบหมูแล้วก็ ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับแล้วก็น้ำพริกหนุ่มนะครับนี่น้ำพริกออกมีผักด้วยนะครับ มาอุดหนุนได้นะครับแม่ค้ายืนรออยู่นะครับอาหารเหนือตลาดครบวงจรครับ เดี๋ยวเราไปฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ดิ เพราะโซนนี้เป็นโซนหน้าตลาดนะครับเขากำลังยุ่งๆกันเลยนะครับฝั่งนี้สวัสดีครับ
ดีค่ะมาเร็วมาเร็ว
โอ้โหแม่ค้ากำลังยิ้มเลย นี่ผักสดครบวงจรนะครับ ขายทุกวันนะครับห้าบาทสิบบาท
ขายทุกวันเลยมาเร
ขายทุกวันนะครับเปิดตั้งแต่บ่ายสองโมงจนถึงสองทุ่มนะครับ
็ว สามทุ่มค่ะ
สามทุ่มนะครับ สามทุ่มเข้ามาในมืดนะเขาปิดไฟสวัสดีครับพ่อค้าแม่ค้าโอ้พ่อค้าแม่ค้าเยอะมากเลย
ไฟไม่ปิดเราไม่กลับค่ะ
<laughs> ไฟไม่ปิดเราไม่กลับสวัสดีครับแม่ค้าสวัสดีครับพ่อค้า เห็นไหมโอ้โหพ่อค้าแม่ค้าเยอะมากนะครับลูกค้ามาลุม เห็นไหมครับผักสดครบวงจรร้านพี่เก๋ โทรสั่งได้ สั่งได้นะครับ นี่เบอร์นี้
เท่าไหร่นะ
แผงยาวครับ ลูกค้าก็จะเยอะนะครับ เห็นไหมครับ สั่งได้สั่งไลน์มงไลน์แมนได้สั่งผ่านไลน์ได้นะครับ แล้วก็มาฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็เป็นสเต็กนะครับสเต็กติดกับร้านน้ำที่หมูนี่แหละครับพี่เก๋ ก็มีสเต็กมีสลัดปูอัดนะครับ สั่งได้นะครับ สั่งถึงจะทำนะครับพ่อค้า <laughs> ไม่ใช่ทำไว้นะครับ รอลูกค้า ฝั่งนี้ก็เป็นพวงมาลัยลุงยอดนะครับ หน้าตลาดซอยที่สี่สวัสดีครับแม่ค้า หมากพลูธูปเทียนนะครับ ของไหว้น้ำแดงนะครับ มีหมดนะครับ ดอกไม้พวงมาลัยกุหลาบ ดาวเรืองนะครับ เป็นพวงใหญ่พวงเล็กก็สั่งแม่ค้าได้ห้าบาทสิบบาทนะครับ แล้วก็มี กล้วยไม้ด้วยนะครับ ใส่แจกันไหว้พระนะครับ ดาวเรืองครับ แล้วมีกุหลาบนะครับ เป็นช่อ แล้วก็ดอกไม้มาเลครับ มาได้ขายทุกวันนะครับ หน้าตลาด ติดกับ ร้าน หนูตึงไก่ย่างหมูย่างกะทินะครับ นี่ย่างเตาถ่านร้อนๆนะครับกำลังย่างอยู่เลย มีเครื่องในมีหมูนะครับ มีหนังไก่เนื้อไก่นะครับ นี่กำลังย่างเลยนะครับ แวะมาอุดหนุนได้นะครับ ขายทุกวันนะครับ ซอยที่สี่ครับ ติดกับร้านดอกไม้ครับ ทางนี้ก็เป็นอยากตำ อยากตำอยากตำขายนะครับ อยากตำเรียกได้ เรียกได้นะครับแม่ค้าอยู่นู่นอยู่ร้านนู้นครับ ร้านร้านผักแม่ค้านี่ครับ อยากตำบอกแม่ค้าได้ ตรงนี้ก็เป็นบางซันเนื้อสดนะครับ สวัสดีครับแม่ค้า เนื้อสดๆทุกวันนะครับ มาสั่งได้โทรสั่งได้หรือว่ามาซื้อที่ตลาดครบวงจรได้นะครับ เปิดทุกวันขายทุกวันนะครับ ชิ้นส่วนมีหมดนะครับ มาได้ตรงข้ามกับร้านผักพี่เก๋นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านเฮียตีเนื้อหมูสดนะครับ ไก่สด เป็นชิ้นส่วนไก่หมูเครื่องในไก่แล้วก็เป็นหมูนะครับ หลายอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวเราไป ก็คือถ้าเดินนานก็ไม่ได้เดินนานนะครับ เดินสักแป๊บๆครับเพราะต้องไปเฝ้าร้านนะครับ เดี๋ยวพาไปวนดู เอ่อแถวนี้ก่อน นี่ข้าว ข้าวชาวนานะครับ สวัสดีครับ ข้าวหอมมะลิข้าวกล้องนะครับ เสาให้ข้าวเหนียวนะครับ ขายทุกวันตั้งแต่เที่ยงจนถึงสองทุ่มนะครับหุงนึ่งร้อนๆนะครับ มาได้ตลาดครบวงจร ฝั่งนี้ก็เป็น แคสไก่ทอดนะครับ ลูกค้ากำลังรุมเลยนะครับ รอคิวเพราะพ่อค้าทอดไม่ทัน ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะอากาศร้อน ครับ เห็นใจพ่อค้าด้วยเพราะอากาศร้อนต้องไปทีละนิด เดี๋ยวพ่อค้าเป็นลมนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นเบเกอรี่นะครับ
ครับทานให้หน่อยนะ
ครัวซองเนยสดนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
นี่อบร้อนๆทุกวันนะครับ ลูกค้ามาได้นะครับ ขายทุกวัน อบร้อนๆเลยครับ
วันนี้เมนูพิเศษนะครับเค้กลอดช่องวัดเจดนะคะ
อันไหนครับ อ๋อเมนูพิเศษนะครับ
เค้กลอดช่อง
เค้กลอดช่อง โอ้โห เมนูพิเศษนะครับ ทำแบบน่ากินทุกอย่างเลยนะครับ จัดไปน่ากินสะอาดมากเลยครับน่าดูอบใหม่ๆร้อนๆเลยครับไม่ต้องกลัวครับมาได้เลยลูกค้าเนี่ยครับร้อนๆเลยจากเตาใหม่ๆเลยนะครับ
อ่า
ขายดีมาทุกวันนะครับมาอุดหนุนได้นะครับตลาดครบวงจรเราครบทุกอย่างครับสวัสดีครับคุณยายกำลังผัดนะครับคุณยายก็ผัดทุกอย่าง อาหาร ไทยสูตรโบราณนะครับ ร้านคู่ขวัญตายายสวัสดีครับคุณตา มีหลายอย่างกำลังทานข้าวครับอาหารน่าอร่อยนะครับตากำลังทานข้าวเก็บพลังไว้รอลูกค้าเย็นๆนะครับ ก็จะเป็นอาหารป่านะครับนี่ ผัดปลาไหลครับ ผัดกบครับ แล้วก็ปลาทอดกระเทียม ปลาดุกทอดกรอบ อันนี้ ปลาช่อนผัดฉ่าหรือเปล่า กะเพราลาบ ทอด กระเทียมนะครับแล้วก็ผัดเผ็ดหมูป่าครับอันนี้ผัดอะไรนะลุงอาจาผัดปลากระเบนเลยปลากระเบนนะครับ
กระเบน ปลากระเบน
หมูป่า
เอาอันนี้ถุงนึงครับ
ลูกค้าก็มารอนะครับ ผัดหอยลายก็มีครับเป็นอาหารไทยๆปลาๆนะครับ
แล้วก็อันนี้เนาะ
แล้วก็
โอเคแล้วก็อันนี้ถุงหนึ่งครับ
กะเพรานะครับแล้วก็ผัดปลาดุกนะครับแล้วก็ผัดผักนี่ก็คือมีหลายเมนูมากนะครับร้านตามาได้อุดหนุนได้นะครับตั้งแต่บ่ายสองโมงจนถึงสองทุ่มนะครับ มาได้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น สวัสดีครับคุณแม่น้ำพริกภูทรนะครับผักสามอย่างสิบบาทนะครับ ผักลวกนะครับ น่ากินทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็มีไข่เจียวร้อนๆเลยครับ ไข่เจียวชะอมแล้วก็มะเขือนะครับ ก็มีน้ำพริกนะครับน้ำพริกแมงดาแบบแห้งแบบน้ำนะครับ แบบแห้งแบบน้ำแบบปลาร้าแมงดาน้ำพริกกะปินะครับน้ำพริกตาแดงนะครับมีหมดมาได้เลยครับ อุดหนุนได้นะครับ มาทางนี้ก็เป็นตานะครับ ผลไม้นะครับมีสับปะรดมีมะละกอมีกล้วยนะครับมีสับปะรด มีอะโวคาโดนะครับมีกล้วยมีวันนี้มีอันนี้ด้วย เอ่ออะไรก็เรียกอะไรนะบัว เม็ดบัวนะครับ ร้านคุณตานะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นลุงใหญ่สวัสดีครับลุงใหญ่ วันนี้มีเมนูอะไรแนะนำครับ ขนุนไม่มีนะครับมีวันนี้ข้าวเหนียวมะม่วงมีนะครับวันนี้ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมูนนะครับ ข้าวเหนียวทุเรียน กุ้งทอด กุ้งทอดนะครับแล้วก็ยำเล็บมือนาง
ยอปลาหมึก
ยำหมูยอปลาหมึกนะครับ แล้วก็ยำปลาหมึก ยำหัวหมู แล้วก็ผัดนกนะครับแล้วก็ ผัดหนูนะครับร้านลุงใหญ่ตลาดโชควงจร มาได้เลยนะครับ
เตรียมเตรียมตัวลุย
เตรียมตัวลุยครับรอลูกค้า เดี๋ยวคลิปนี้จะเดินเอ่อไม่วนนะครับลงไปข้างหลังเลยนะครับ เพราะว่าจะเดินรอบไปข้างหลังเลยเดี๋ยว เดี๋ยวจะได้ไปขายของต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านหมูกรอบบอตกน้องบอย พ่อค้าสวัสดีครับพ่อค้าพ่อค้าน่าเครียดนะครับคนนี้ แม่ค้ารู้สึกว่าเครียดตลอดเวลานี่ครับน้ำพริกมีนะครับ มีหลายอย่างครับแล้วก็แบบแห้งครับ สั่งมาซื้อได้นะครับตลาดครบวงจรแล้วก็นี่ครับ signature ของร้านหมูกรอบครับอร่อยมากๆนะครับขายดีด้วย กรอบมาได้เลยนะครับแล้วก็ หัวหมูลิ้นหมูนะครับ แล้วก็มี ปลาต้มเค็มนะครับ ปลาต้มเค็ม แล้วก็ไปต่อนะครับ ไปต่อวันนี้ ละเอ่อ กำลังทำอยู่นะครับเป็นวันนี้สวัสดีครับพ่อค้าวันนี้มีเมนูอะไรครับทอดมัน
เอามันกุ้งครับผม
ทอดมันกุ้งนะครับนี่ครับกำลังทำเลยครับทอดมันกุ้งเรามาเร็วไปนะครับทอดมันกุ้งนะครับ มาได้ได้มาอุดหนุนได้นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสวัสดีครับน้องน้ำ
สวัสดีจ้า
กล้วยผลไม้นะครับกล้วยลูกโอ้ใหญ่มากเลยครับสี่สิบบาทเอง <laughs> ใหญ่มากดูครับ หิ้วกลับบ้านไม่ไหวนะครับใหญ่มากสี่สิบบาทถุงละสี่สิบบาทนะครับ มีมังคุดมีสาลี่นะครับมี แอปเปิลครับแล้วก็มี แตงโมครับแตงโม เงาะโรงเรียนนะครับ นี่ครับยาวไปถึงนู่นเลยนะครับแผงท้ายสุดแล้วก็ตรงข้ามก็จะเป็นหมูเบนทาโกนะครับเบนทาโกหมูสดนะครับ หมูเบนทาโกหมูสดนะครับ ตลาดครบวงจรนะครับสวัสดีครับพี่กำแรง สวัสดีครับ นี่สวัสดีครับ ข้างหลังข้างหลัง แล้วก็ซาย่านะครับ ซาย่า กับคอฟฟี่นะครับสวัสดีครับ มาได้นะครับอากาศร้อนๆมาอุดหนุนได้เลยซาย่า คอฟฟี่นะครับตลาดครบวงจรนะครับอยากกินชาเมนูมีหลายอย่างนะครับ นี่ครับเมนู มาได้เลยครับตลาดครบวงจรครับ แล้วก็ มานี่ก็เป็นร้านพระเทลเหมือนเดิมครับเทลสวัสดีครับ เทลสวัสดีครับก่อนเลยเร็วสวัสดีครับ ไม่สนใจเลยนะครับ กินมะม่วงอยู่นะครับนี่ร้านพระเทลก็จะเป็นของเล่นนะครับแล้วก็รองเท้าข้างหน้านะครับ รองเท้าข้างหน้าเลย มาได้รองเท้าผู้ใหญ่รองเท้าเด็กมีหมดนะครับตรงนู้นก็จะเป็น ผักผักผักสดนครนายกนะครับกำลังมาจัดร้านนะครับลูกค้ายืนรอเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับ พิมพ์อาหารทะเลนะครับปลาน้ำจืดนะครับ ขายทุกวันนะครับมีกุ้งตัวใหญ่ๆสวัสดีครับ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะครับ เมนูกุ้งนะครับ น่ากินมากแล้วก็นู่นครับ ผักยังจัดร้านอยู่ผัก สดนครนายกนะครับจากบ้านนานะครับสดใหม่ทุกวันกำลังจัดร้านไหมค้าเพิ่งมาถึงนะครับ แล้วก็เดินตรงไปเลยครับข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังของคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็น ร้านทำเล็บนะครับร้านทำเล็บ ร้านทำเล็บเราก็มีนะครับในตลาดวันนี้เป็นยังไงบ้างนี่โทร นัดต่อขนตาทาสีเล็บมาได้ครับโทรได้ หรือว่ามาที่ตลาดได้เลยนะครับแล้วก็มี ร้านป้าหมวยครับ ป้าหมวยเสื้อนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับหลังตลาดครับท้ายตลาดมาได้เลยนะครับ เดินเข้ามาก็เจอเลยครับติดกับร้านแม็กยูเทิร์นครับนี่แม็กยูเทิร์นซาลอนแอนด์บาร์เบอร์นะครับ โทรหา ช่างได้นะครับติดต่อช่างไว้ก่อนได้นะครับ จะได้จองคิวไว้รอนะครับ เดี๋ยวเดิน ไปทางนี้ครับผมจะเดินขึ้นไปข้างบนนะครับเพราะว่าไม่มีคนเฝ้าร้านให้นะครับก็จะเดินถ่ายแป๊บๆนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นพิซซ่านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พิซซ่าร้อนๆนะครับ นี่น่ากินมาก อันนี้ มีคนจองหรือยังอ่ะ
ยังค่ะ
เอาให้พี่อันหนึ่ง วันนี้กินพิซซ่าก่อนนานๆทีจะได้กินเพราะว่าส่วนมากลูกค้าจะจองไว้หมด นี่ครับพิซซ่า มีหลายไส้หลายหน้านะครับ โอเค
เดี๋ยวให้พี่พงษ์ชิ้นหนึ่ง
โอ
พี่พงษ์ยังไม่เคยชิมของหนูนะ
้
ราดเลยไหมคะ หรือว่าแยกไป
แยกแยกไปก็ได้ครับ
ใส่ถุงนะคะ
ไม่ต้องใส่หรอกเดี๋ยวถือไปเลย
ถือไปเลยนะ
โอเค เอาอันเดียวซอสเอาซอสเดียว
จ้ายี่สิบจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับโอ้โหแม่ค้าแถมให้
สวัสดีค่ะ
มาได้เลยนะครับลูกค้าก็รอมาอุดหนุนได้นะครับพิซซ่า ทำร้อนๆเลยนะครับนี่ ฝั่งนี้ก็ คอหมูย่างนะครับคอหมูย่างไส้ย่างสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ย่างร้อนๆมีซี่โครงด้วยนะครับแล้วก็ไส้วันนี้ยังไม่ขึ้นซี่โครงอร่อยนะครับเมื่อวานกินแล้ว เจ๊ซื้อไปอร่อยมากครับซี่โครง น้ำจิ้มก็อร่อยหมูก็อร่อยครับโทรสั่งได้นะครับถามแม่ค้าได้
ผัดไทยยี่สิบบาทสาม
น้องอุ๋มอิ่มนะครับ
ผัดไทยห่อละยี่สิบสามห่อห้าสิบค่ะ
แม่ค้าน่ารักร้อนๆทำคนเดียว ฝั่งนี้ก็เป็น ผัดไทยนะครับโบราณสวัสดีครับ
ผัดไทยยี่สิบบาทสามห่อห้าสิบค่ะผัดไทยห่อละยี่สิบสามห่อห้าสิบค่ะ
ผัดไทยยี่สิบบาทนะครับสามห่อห้าสิบนะครับ วันนี้มาลงท้ายตลาดนะครับ มาทุกวัน
จันทร์และศุกร์ครับ
จันทร์และศุกร์นะครับที่ตลาดครบวงจรนะครับ
ผัดไทยยี่สิบบาทสามห่อห้าสิบค่
วันจันทร์และวันศุกร์นะครับแล้ว
เส้นกับเส้นเล็ก
ะผัดไทยห่อละยี่สิบสามห่อห้าสิบค่ะ
มีวุ้นเส้นกับเส้นเล็ก นี่ครับตามเบอร์โทรนี้นะครับ เฟซบุ๊กก็มีไลน์ก็มีนะครับแอดไว้ได้เลยโทรหา
ผัดไทยยี่สิบบาทสามห่อห้าสิบค่ะ
แม่ค้าได้นะครับหรือว่ามาซื้อที่ตลาดครบวงจรวันจันทร์
ผัดไทยห่อละยี่สิบสามห่อห้าสิบค่ะ
กับวันศุกร์นะครับที่ตลาดครบวงจรนะครับ
ผัดไทยยี่สิบบาทสามห่อห้าสิบ
ก็มาทางนี้ก็เป็นขนมจีนนะครับ ขนมจีนสูตรโบราณครับ
ยี่สิบสามห่อห้าสิบ
มีนั่งกินที่ร้านได้นะครับ มีน้ำยากะทิสวัสดีครับ
จ้ามีน้ำพริกด้วยนะ
ผัดไทยยี่สิบ
มี
คะ
บาทสามห่อห้าสิบ
น้ำพริกด้วยเหรอครับ อ๋อ นี่น้ำพริกครับ
ผัดไทยห่อละยี่สิบสามห่อ
เป็นน้ำพริก
แป๊บเดียวจะหมดแล้ว
เป็นน้ำพริก น้ำพริกอะไรอ่ะ เป็นน้ำพริก
เอ่อน้ำพริกถั่วนะน้ำพริกหวานนะ
น้ำพริกถั่ว น้ำพริกหวาน อ๋ออ๋อ น้ำพริกหวานนะครับ แล้วก็นี่ครับข้นๆอร่อยเลยครับ น้ำยากะทิครับ น้ำยาป่าครับ แล้วก็มีผัก มีโต๊ะเก้าอี้ น้ำเย็นๆให้นั่งทานที่ตลาดได้นะครับ
ผัดไทยห่อละยี่สิบ
แล้วก็ข้างหลังสวัสดีครับพ่อค้า นี่พ่อค้าหมู บาร์บีคิวนะครับ
ผัดไทยยี่สิบบาทสามห่อห้าสิบ
ที่อันนี้บาร์บีคิวอะไรครับ
ผัดไทยห่อละยี่สิบสามห่อ
อ๋ออันนี้หมูอันนี้ไก่นะครับ วันนี้เนื้อไม่มี เนื้อไม่มี เนื้อยังไม่ขึ้น อ๋อโอเค นี่ครับมาอุดหนุนพ่อค้าน่ารักนะครับ มาทุกวันครับ
ยี่สิบสามห่อห้าสิบ
แล้วตรงนี้ก็เป็นซันทาโกยากินะครับ มีหลายไส้หลายหน้าแม่ค้ากำลังเร่งเร่งมืออยู่นะครับ
บาทสามห่อ
นี่แม่ค้ากำลังเร่งมือนะครับ
ผัดไทยห่อละยี่สิบสามห่อห้าสิบ
สวัสดีครับ มีปลาหมึกมีหลายอย่างเลยครับ หลายหน้าลูกค้าเลือกได้เลยเป็น
ผัดไทยยี่สิบบาท
สิบอย่างแปดอย่างได้นะครับ
ผัดไทยห่อละยี่สิบสามห่อ
หลังตลาดครับ แล้วก็ตรงมาก็จะเป็น สวัสดีครับคุณแม่ปลาทูทองนะครับ ทอดฟรีนะครับ ได้ทุกขนาดทุกไซส์นะครับ ทอดได้ฟรีเลยนะครับ นี่ป้าย แม่ค้าใจดีอารมณ์ดีด้วยนะครับแม่ค้าน่ารักด้วย ขายทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดราชการนะครับ มาได้ครับ ตลาดครบวงจรเรา ตรงนี้ก็จะเป็นผักสด เจ เอ็ม นะครับ แผงยาวไปถึงนู่นเลยครับ ห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทมีหมดครับ แล้วฝั่งนี้ก็เป็นป้าชอยนะครับป้าชอยกิฟต์ช็อปสวัสดีครับป้าชอย อากาศร้อนๆนะครับ วันนี้แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นน้ำแข็งสดซิลิพรน้ำแข็งสดนะครับซิลิพรน้ำแข็งสด แล้วก็ น้ำผลไม้ปั่นนะครับนี่ร้อนๆมาร้านนี้เลย นี่ครับ น้ำมะพร้าวปั่นผลไม้ปั่นนะครับ ตลาดครบวงจรครับ แล้วก็เดินขึ้นมาก็จะเป็นร้านพ่อค้านี่แหละครับ ลูกชิ้นจังนะครับ มีขายลูกชิ้นปลากรอบปลานุ่มนะครับ แล้วก็ไส้กรอกแดงนะครับ หลายสามเมนูครับสามอย่างแล้วก็มีแตงมีผัก คอสครับให้อยู่ที่ตลาดครบวงจรนะครับ ก็แวะ มาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ